สวัสดีครับ พบกับอีสานใต้เซาะกราว วันนี้พามาดูลุงชาญให้อาหารปลา ออยเตอร์ ปลานี่ก็ปล่อยพร้อมกันกับของผมนะครับโอ้สีดำตัวนี้ สวยนะครับ เป็นกับน้ำน้ำมัน ของผมมันสีขาว ข้างนอกก็มีนะครับ ปลานิลปลาตะเพียนเออโม่ยเตอ
មួយច្រើនដែរ
ทมไม่ทมเลือนเนาะเตตะเพียน ตาเวียบบาท อู้ โอ้บักเอฟ ปลาดุกตอนนั้นของลุงซื้อมางบห้าร้อยบาท แล้วก็ผู้ช่วยเพชรซื้อมาอีกปลาก็เลย
รวย
มาหนึ่งร้อย โตนะครับ พอกินแล้วครับว่าจะเอาไว้โดนตาแต่มันใหญ่กว่าโดนตาแล้ว ข้างนอกก็รวมมิตรครับนิลตะเพียนนี่แต่อื่นแดงข้างกราว ตัวอื่นแดงปล่อยไปเยอะเหมือนกันครับข้างนอก นิล ใน
บัตรทับทิม
ตะเพียนทับทิม ทับทิม
ทับทิมหาง
อันนั้นน่าจะเป็นนิลเก่านะครับสองตัว สองสามตัว ปลาดุกนะครับให้เท่าไรก็ไม่พอ ยิ่งให้ยิ่งกินมัดอ้อยกัน เมื่อมเจ๊มัดมันเจ๊เอ็ดก็
จะสบายเนี่ย
ข้าวนะครับสวยครับปีนี้หญ้าก็สวย ข้าวก็สวยนะครับ ชีวิตบ้านๆพออยู่พอกิน ชีวิตธรรมชาติ ข้าวปลาปีนี้น่าจะอุดมสมบูรณ์ พอประมาณนะครับ เขียวเหลืองเรืองรองผสมผสานกันไป
ถ้าดังจี้ห้องพี่ใหญ่
ฮะ
ไม่เคยจี้
<laughs> มีทั้งต้นกล้วยอินทผลัม อ่า ตะไคร้ พืชผักสวนครัว
มียาให้ควาย
มียาให้ควายมีโอ้ ทุ่มให้เตอร์หนู ทุ่มจะคอนขมาดเลยลุงที่อัดอาหารจะนับขมาดโอ้ยมาย่อยเดิม พออังให้ลุงจับเต้า
ทำไว้ทำไว้
เกลม
เรียกทุ่มมันเสมอเนี่ยนะ
เต็มเสมอเตอนาซี ดุอุ้ยปะแน่ให้ละมวม
ทุ่มเกินเงินซี่ได้
เตะเยอะเสีย
เอาแบบรู้นะกินเจ้ายั่ว โอ้วิธีอาหารทำไมสันเดยอ่ะเกือบทุ่มติงหน่อย
ติงเฮ้ยเออ อาอาทำไมนี่อ้อย
ห้ามมอเลย
ขาดกับหำหมดเอ้ยเด็กเนี่ยก็วิวิปีสระเฮ้ยนู้ แต่คอนโซลเฮ้ย <laughs> ได้ยังนากับผมเก็บ
ปลากระดีก็มีครับเยอะนะฮะ
โอ้ปลานิลครับตาโต ถึงนะจับโดนตาดิ้งดุงอยู่อ่ะม่วงโอ้ย ม่วงสิบสองเซนเต้าเฮ้ย นี่
ตึนรุย
ฮะ
ตึนรุย
จนด้วยใจ
เออ
นี่มาได้อยู่แต่อาทมนะ นี่บ้านโดนตานี่
สนั่งมวยหาหารบองกรวมเลย
อีบองไปเต้าตู้ ครับสวัสดีครับ ไว้ติดตามกันตอนต่อไป